นี่ ไปเกาะซิล เวเตอร์ลันซิล ตะวาน่ะ มันเป๋นจะอี้เลยนะเนี่ย แต่รถไฟไปได้อะ นอกจากคนหมู่บ้านแถวนั้นแล้ว คนเอารถไปบ่ได้เด้อเจ้า เพราะถ้าเอารถไปต้องเอาอันลากผ่านอันรถไฟก่อนเด้อ นี่ เพราะบางช่วงถนนมันจะเป๋นเนี่ย มันจะเป๋นโคลน มันจะเป๋นเลนอะ อันนี้น้ำลดนะคะ ถ้าบ่าแลงผ่อสภาพ บ่าแลงเนี่ย ผ่อสภาพน้ำขึ้นบ่าแลงเนี่ย ผ่อสภาพน้ำลดบ่าวันเนี่ยนะ ไปอันเกาะตะวา เดินได้แต่รถไฟเด้อ